สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทียนมงคลจักรวาลนะคะ เป็นรายการดูดวง 12 ราศีนะคะ พบกับอาจารย์เจน เทียนมงคลจักรวาล วันนี้อาจารย์เจนมาทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีมีนนะคะ ดูดวงรายสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ 18 จนถึงวันที่ 24 พฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2567 ขอบคุณที่กดกระดิ่งกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ขอให้ถูกหวยนะคะ นี่ขึ้นรูปโชคลาภมาอ่ะในดวงชะตาของในชาวราศีมีนนะคะสั่นกระดิ่งหน่อย เรื่องต้องร่ายมนต์แล้วค่ะร่ายมนต์ร่ายเวทนะคะ แต่ทุกคนถ้าทุกคนช่วยกันคอมเมนต์ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ ช่องก็เปิดการมองเห็นอาจารย์ก็มีความสุขนะคะ ทุกคนก็มีความสุข ช่องนี้ก็จะได้อยู่อีกยาวนานเป็นครอบครัวมงคลจักรวาลตลอดไปนะคะ ช่องเราไม่มีสปอนเซอร์ไม่มีอะไรนะคะ อาจารย์เจนป่ามากค่ะทำเองนะคะจ่ายเองรับผิดชอบเองทั้งหมดนะคะ เพื่อความสุขของทุกๆคนนะคะ เอาละในดวงชะตาของในชาวราศีมีนนะ เอาอีกแล้วเมื่อกี้ก็เปลี่ยนแปลง นี่ก็เปลี่ยนแปลงอีกแล้วไม่ใช่แปรงสีฟันนะจ๊ะดวงของหนูเนี่ยจะต้องเดินทางนะคะ ถ้าไม่เดินทางแล้วก็เครียด แล้วอยู่กับบ้านจมมากๆก็เครียดสับสนขึ้นมาซะอย่างนั้น วันดีคืนดีโอ้โหคิดอะไร เก็บเรื่องหัวล้อเลยในชาวราศีมีนนะคะ จินตนาการเก่งเดี๋ยวจะให้เขียนนิยายนะคะ มันคิดเก่งนะคะไอ้นู่นไอ้นี่สามารถคิดลึกลับซับซ้อนบางทีคนอยู่ข้างๆต้องบอกว่าเอาวันนี้ก่อนเอาวันนี้ก่อน <laughs> เอาวันนี้ก่อนคิดแค่วันนี้ก่อนนะคะ ไม่งั้นโปรแกรมจะยาวไปอีกหลายวันนะคะ เพราะถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของเขาเนี่ยปลาว่ายทวนน้ำวนไปวนมานะคะในชาวราศีมีน ในชาวราศีมีนคุณจะต้องลงมือทำอย่ารอเวลาพลังมันมาแล้วมหาศาลนะคะ เพราะฉะนั้นจังหวะเวลามาถึงแล้วนะคะ จะมีคนที่เรียกง่ายๆว่าเทวดาประจำตัวของคุณน่ะจะดึงเอาคนที่มีบุญ กับท่านเป็นกัลยาณมิตรกับท่านเนี่ยมาเกื้อกูลมาสะกิดมาบอกมาแนะนำอะไรต้องเชื่อเขาด้วยนะถ้าเซนเราจับว่า โอเคได้เพราะมีพลังนี่เห็นไหมขึ้นรูป อาจารย์ปลุกเสกควายธนูเลยเนี่ยเห็นไหมมีฤทธิ์แล้วไอ้ชาวราศีมีนเพราะฉะนั้นมันมีตัวละครเข้ามาอุ้ยมีลูกค้าคนนี้เข้ามามีคนนี้เข้ามาอุ้ยแล้วเดินทาง เพราะฉะนั้นเดินทาง อันนี้ยกตัวอย่างนะคะยกตัวอย่างอย่าง ตัวอาจารย์เอง อยู่เชียงใหม่แล้วจะต้องเดินทางไป ชลบุรีไปพัทยาเพื่อไปทำหน้าที่เผยแพร่วัฒนธรรมเครื่องหอมโดยที่ไม่รู้เป้าหมายแล้วก็ไม่ได้เอาสินค้าไปขายด้วยแต่ทำทำไมคำถามคือ WHY ทำไม <laughs> อาจารย์ทำเดินตามหมากตามดวง อาจารย์เป็นคนราศีมีนเหมือนกันนะเนี่ยเห็นไหมราศีเดียวกันมันจะดึงดูดพวกเดียวกันยอดการวิวการดูเนี่ยของในชาวราศีมีนของช่องอาจารย์จึงเยอะมากมันก็จะมาดึงดูดให้มาอยู่ใกล้กันหมดคนที่อยู่ ในครอบครัวมงคลจักรวาลเนี่ยราศีมีนก็จะเยอะมากเอาแค่ในบ้านอาจารย์ก็มีนกันแทบกันหมดบางทีอาจารย์บอกมีนไปกันมั่งสิ <laughs> เพราะว่าถ้าดวงไม่ดีมารวมกันมันก็ไม่ดีอีกแต่ไม่เป็นไรมันเป็นการวัดดวง ฝึกในความเก่งเหนือดวงของเราทีนี้ในชาวราศีมีนน่ะมันก็จึงต้องเดินทางบางทีเราก็มานั่งคิดย้อนไปโอ๊ยไม่ไปก็ได้อ่ะ ไม่ได้สิต้องไปจนในที่สุด นะเดี๋ยวไปบอกช่วงท้าย <laughs> การเดินทางมันคือเคล็ดลับยังไงฟังให้จบนะ ในชาวราศีมีนเนี่ยต้องเดินทางถ้าไม่เดินทางคุณจะฝันร้ายคุณจะนอนไม่หลับคุณจะคุ้นคิดอะไรบางอย่างและสับสน เดินทางให้เทวดาประจำตัวของท่าน นะคะสุขภาพแข็งแรงหรือถ้าบอกไม่ได้ไปไหนเลยนะคะไม่ได้ไปไหนเลยนะคะให้คุณเดินออกกำลังให้เหงื่อออกนะเดินรอบๆที่ดินของคุณก็ได้นะคะบริเวณบ้านของคุณจากที่ไม่เคยทักทาย ปราศัยเจรจากับใครเลยก็หัดเป็นคนที่ พูดทักทายคนนู้นคนนี้อะไรประมาณนี้มันจะมีอำนาจบารมีมากยิ่งขึ้นนะคะในชาวราศีมีนนะเพราะฉะนั้นห้ามจมอยู่กับกองทุกข์และความคิดให้คุณลงมือทำแล้วก็ออกเมตตาออกเมตตาคือ วัดวาอารามใกล้ๆมีการทำบุญเราก็ไปหรือใครมาขอความช่วยเหลือเราช่วยอะไรไม่ได้ เราช่วยอะไรไม่ได้แต่สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เราจะช่วยคนได้จงจำคำอาจารย์ไว้นะคะคือการพูดให้กำลังใจคนตรงนี้สำคัญมากๆถ้าเราทุกๆคนช่วยกันแล้วก็ไม่เบื่อหน่ายที่ว่าอันนี้ไม่ใช่เรื่องของเราโลกใบนี้อาจารย์บอกเลยจะมีความสุขมากสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่จะช่วยให้มนุษย์น่ะอยู่ด้วยกันแบบมีความสุขคือกำลังใจนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นในชาวราศีมีน ช่วยอะไรก็ไม่ได้ก็ให้ธรรมทานในความคิดให้เขามีกำลังใจต่อไปและที่สำคัญน่ะคือมันได้อะไรได้ในเรื่องของ เทวดาประจำตัวก็ทรงพลัง อันเนี้ยสองราศีแล้วจะพูดเกี่ยวกับเรื่องอีกมิติหนึ่งของเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะว่ามันมีเกี่ยวกับเรื่องพลังงานเข้ามาเกี่ยวข้องในช่วงนี้เนาะแล้วก็ในเรื่องความรักล่ะในเรื่องของความรักก็จะออกแนวว่าช่วงนี้ในชาวราศีมีนนะก็อยากจะ มีฤทธิ์มีเดชแหละมีฤทธิ์มีเดชคือ เริ่มที่จะ มีเสียงดังข่มกันอะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครมีน มีแฟนราศีมีนก็ยอมเขาหน่อยละกันแต่ถ้ามีนทั้งคู่นะคะแล้วไม่มีใครยอมใครอันนี้เรื่องใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นในชาวราศีมีนก็ดูปรับเปลี่ยนให้ดีและก็ช่วงเวลาที่ดีงามพลังมาถึงแล้วอาจารย์กังวลในเรื่องการทำมาหากินเนี่ยเรื่องการงานและก็เรื่องการเงินมันโอกาสที่จะได้มันมีมาแล้วจะมีคนมาช่วยมา support นะคะเจอสายเปย์นะคะเจอคนมาช่วยเพราะฉะนั้นใครที่เป็นคนโสดอยู่ อยู่ๆก็มีคนมาชอบแต่ก็ ทำไมเขา สปอร์ตเขาแบบว่ามีน้ำใจมากแล้วก็ช่วยเหลือ ก็ดีมากๆเลยมีนก็จะเจอคนเราดีแล้วเราเป็นคนมีเนี่ยจะลึกๆจะกตัญญูแล้วก็จำเวลาใครที่ช่วยเหลืออะไรเพราะฉะนั้นในชาวราศีมีนพอช่วงเวลาที่เจอคนที่มาช่วยเหลือเรายามที่เราทุกข์ยากลำบากก็เลยได้บุญมากๆเพราะฉะนั้นในช่วงสัปดาห์นี้คุณจะเจอคนดีมิตรดีนะคะเพราะฉะนั้นใครที่อยู่กับบ้านก็เดินทางบ้านช่วงนี้เป็นช่วงกฐินเนาะวัดไหนก็ทำบุญก็ไปทำบุญกับเขาเผื่อจะได้ไปเจอคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยแต่ไม่ต้องกังวลหรอกบางทีนะเซนส์เราจะจับเองคนนี้มันดูแล้วคุยแล้วมันดูไม่ใช่พลังงานเราบอกว่าเขาดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แล้วก็แค่ปลีกตัวออกมาไม่ได้เสียหายอะไรนะคะก็เป็นช่วงดีๆสำหรับคนโสดแล้วก็เป็นช่วงดีๆสำหรับคนที่อยากจะหา connection หรือแนวทางในการทำธุรกิจใหม่ๆเพราะตอนนี้พลังสปิริตมันมาแล้ว นะคะก็เป็นโอกาสดีๆแล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องการอโหสิการให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะทั้งในภูมิโลกปัจจุบันแล้วก็อดีตก็จงพึงมีไว้นะคะเพราะว่าถ้าบางทีเรามีรักใหม่เนี่ยแต่เรายังไม่ให้ เขาเรียกว่าอโหสิกรรมให้กับรักเก่าเลยมันก็จะเป็นลักษณะที่พันพัวกันอยู่ในภูมิ ของโลกที่มันเป็นพลังงานที่เชื่อมถึงกันไม่เป็นผลดีซึ่งกันและกันนะคะก็ประมาณนี้ในชาวราศีมีนสัปดาห์ที่จะเจอคนดีมิตรดีกัลยาณมิตรดีนะคะ